สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยาย มาเบิ่งเบญจมาสไตล์ก่อนจ้ะ ลองสู้มือเสียงดีขึ้นบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ข่อยอยากครัวเนาะ ไม่หยังโอ้ยกับไม่กินข้าวนั่นล่ะ แล้วเบญจมาสิมีอีหยังไม่ได้กินข้าว แซ่บ อืม ผัดยักษ์ ปลาหมึก โอ้ยจีดิน ผัดปลาหมึก ใส่อันต้นอัน โอ้ยหยาบ โอ้ย ไม่หยาบค่ะแค่บาน ลิเลียเลือดเตะเขากูแล้วนะ <laughs> ตัวลายใหญ่ห้าง มาจ้ากินข้าว ไม่หยังหรอกจะกินข้าวให้พี่ให้น้องเบิ่ง บอกแล้ว ข่อยว่าข่อยสิบ่ลงเด้อพี่น้องข่อยคิดฮอดคิดฮอดพระเจ้า จะข่อยเป็นหยัง ข่อยต้องลงแหม่ อืม จักมีคนเบิ่ง <laughs> คนว่าว่าเป็นหยังหรอกเนาะ ใจมันมัก <laughs> ใจมันมักลง บ่อายเจ้าของบ่มากินให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่งตัวก็สุกหมกบ่จ้าสไตล์ข่อย <laughs> สุกกับหัวเขาสวนข่อยก็เป็นเจ้าสวนเนาะ ออกจากสวนมาเฮ็ดกับข้าวแล้ว จัดการกล้องเลย อืม ยุ่งได้ก็ยุ่งซะล่ะพี่จะมา บ่มีงานเกินนี่หรอก <laughs> เสื้อผ้าอาภรณ์เป็นแค่ สิ่งที่ห่อหุ้มร่างกายของเราพี่น้องอะ จิตใจคุณพี่น้อง จะมาเป็นคนใจดี คบไปก็ได้ คบไปหมดพี่น้อง เพราะว่าจะตัวข่อย <laughs> ผู้ใดบอกหยังก็ไปเมื่อ ต้นผักอืมต้นกระเทียมใหญ่นะพี่น้อง อันนี้ก็มันเป็นกระเทียมใหญ่เขาเจ้าเนาะ แซ่บ ซื้อมาใหม่จนว่าเหลือง ตัวก็สิมากินตับเขาเนาะข้อยก็กินบ่เป็น ข่อยบ่ได้เว้าข่อยไปบ่เป็นเด้ คือข่อยมานั่งกินแตะเขาอย่าเว้าว่าไป ข่อยไปบ่เป็น เรียนแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ ห้าสิบปีขึ้นมาสัมผัสได้อยู่ดอกเนาะ เป็นนักเรียน ว่าถ้าฝนตกได้ว่าถ้าฝนตกอ่ะ เลิกเรียนได้เนาะ โยนกระเป๋าเปี้ยงขึ้นไปทั้งเนี้ย อัน ต้นไผ่เนาะ เฮ็ดฟดแม่ไปไล่ตะกะแตนโอ้ยมันดีขนาด <laughs> พี่น้องเนาะ ตั้งแต่ที่โมไก่มันได้กันน้ำยันมันเอาสองสามกันแท้สองสามเห็นนะ <laughs> ยันเอามันจนได้ อย่ามาอยากย้อนขึ้นหาอดีตได้เนาะหาอยู่หากิน ไม่รู้เมื่อไหร่ไม่จะซื้อ ปลูกป่าน้ำเหนียวบ่เลี้ยงกับบ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ของธรรมชาติเนี่ย บ่ขายมีละ บางหมู่บ้านเขาเจ้าก็สิมีอยู่ล่ะ มือตะกะแตนก็ต้องเลี้ยงเนาะ ตั๊กแตนเอามาทอดกรอบเนาะ หมู่บ้านเป็นจะมาอยู่อำเภอน้ำพองเนาะ พอเจ้าเลี้ยงตั๊กแตนเมื่อทุกหลังคาเนี่ย พอได้กินพอได้ขายอืม เมื่อบ้านกินตั๊กแตนเนาะตั๊กแตนทอดเนาะจิ้งหรีดเนาะโอ้ย จิ้งหรีดก็เลี้ยง งามดำหน้าเนาะ ยามพระเจ้าไข่หดหน้าเนาะ ฝนตกมาเนาะหัวกบไปสอนน้ำกลางๆเนาะ มันเป็นห้อยไทยกลางร่องเนาะ โอ้ยตะกี้เนาะบ่อื้อไปอยาก แม่งดาว่าซั่นก็โอ้ย จัดเต็มจ้ะ หมอนี่ตะเลียง บอกอีหยังคือเพิ่นฟังมีแนวบอกว่าเรื่องอดีตตอนเป็นเด็กน้อยน่ะ ม่วนคือหยังนี่ตัวตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย น้องสาหน้าผู้ใด ต้นตำสาสิบ่เปลี่ยนงาเหลี่ยมมากมากขึ้นต้องต้นล้นต้องปาน น้องสาน้องใดบ่มี งานใหม่นี่ต้นอยู่ตามตามอยู่สมัยได้กี่โอ้ยจังแม่นม่วนเนาะ ไม่ซุมื้อบ่ขายมีแล้วงัวควายเนาะก็เจ้าพับใส่ถุงหมด ทุกมื้อนี้ผู้ใดมีควายอะเศรษฐี ควายแพงควายงามเนาะพี่น้อง สมัยแต่เป็นจะมาเลี้ยงควายมันถือแต่ป่านนั้น พ่อพ่อแม่ก็ขาย ควายมาสร้างเฮือนในหลังหนึ่งพุ่นล่ะจ้ะ เก็บปีละนิดละน้อยเนาะอืม ลำหน้ามีบุกหอยขั้นสบายนี่โอ้ยกัดแมนทรมานจ้ะ สมัยตะกี้มันสิมีเถียงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เที่ยงบ่ายโมงเออบ่ายโมงแล้วไปเถียงหน้าเถียงใดนี่กวนหอมหอมอยู่ว่าแกงปลากับแกงไส้บัว แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องต้องรู้สึกว่ามันแซ่บแซ่บนะ ขาดบ่ได้คือตำบักหุ่ง มื้อใดบ่ได้กินตำบักหุ่งรู้สึกว่า คือจังมันบ่ได้กินข้าวนี่เนาะยามเฮาไปอั่นดำหน้ามาแท้ยามเจียวข้าวใส่บักกอกเนาะคนอีปูดองใส่ อันมื้อใดมันบ่ได้กินตำบักหุ่งเนี่ย มันรู้สึกว่าโอ้ยมันคือจังเฮาบ่ได้กินข้าวนี่เนาะ มันขาดบ่ได้แต่ตำบักหุ่งนี่ น้ำเจียวข้าวกับมวนเนาะพี่น้องสมัยได้กี่หาบเนาะ เจียวแล้วก็มัดแล้วก็หาบ ทอนใส่กันแท่หน้าหาบ เมื่อย สมัยท่าล้านเนาะพี่น้องเนาะสมัยได้กี่ท่าล้านโอ้ยจะเป็นลำบากฮะ สมัยพระเมืองนี่เฮ็ดให้เฮ็ดน้ำสบายสบายเนาะ บางหมู่บ้านเนาะ บ่ต้องไปลงทุนอีหยัง กากะว่านใจอันนั้นเนาะ รถ รถดำหน้าก็มีเนาะ <laughs> โอ้เทคโนโลยีเข้ามาเนาะเทคโนโลยีเข้ามาเป็นไงสบาย มันคือตะกี้ มันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ หน้ามันลำบากค่ะ หน้ามันหลายหรอก เจ้าเขามันเฝ้าเจ้าไปหาตาพ่น <coughs> เหยียบต่อเฟี้ยงปับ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 นอน <laughs> เฝ้าเจ้าหนาไปหาตาพ่น มันโหมเนาะ เจ้าไปหอดเป็นเบื้องน้อยหนึ่งก็เหยียบปับปับนอนโกนอยู่ตา <laughs> ตาเจ้า นี่เนี่ย จะมาเป็นจังซี่อีหลี แม่ไปเบื้องหลังมึงเหมือนล่ำเนาะเพิ่ง มาเพิ่นอย่างน้อยย่ำเพิ่นเกี่ยวของนะ เขาพ่อเพิ่นว่าเนาะ อันได้เงินละแม่นเขาอึดนอนละแม่นโตเพิ่นว่าเนาะแม่นคือเพิ่นว่าอีหลีเด้เนาะพี่น้องเนาะ คือเห็นเป็นดีเนาะ ย่ามตีเขาเนาะ นอนมานักนอนหน้าน้ำตาพอเด้หน้าไกลบ้าน อันจะมาที่ไปส่งเขาตะพอเราไปนอนเพิ่นเฮ็ดซุ่มเนาะ ไปนอนในซุ่มโอ้ยเดือนง่ายๆสนูแหมเพิ่นเฮ็ดสนูเนาะดีดื้อดีดื้อดีดื้อโอ้ยจะเป็นม่วนเนาะพี่น้องเนาะ เดือนง่ายๆ <laughs> ถึงเดือกมาเสียงไก่มันขันขันครั้งแรกเนาะไก่ขันครั้งแรกก็สิประมาณ ห้าทุ่มทำไมได้กี่เนาะเพราะการอีกเทื่อที่สองสิไปประมาณตีสองสิเด้ มันเป็นมาเดาบ่ผิดเนาะ ถ้าพ่อบ่สิลูกตีเก่าดังที่ตุ่มตุ่มเนาะ อยากกลับคืนไปหาอดีตเนาะพี่น้องเนาะ มาอยากกลับคืนไปเป็นแบบนั้นจะมันสบาย เมื่อยแต่ก็ทำบากแล้วก็มีความสุขเนาะ งานนั้นไปขัวปกหวยด้วยพี่น้องจ๋าไปขัวปกหวยไปเลือบไปเลือบทำไมทุกมือมีบ่คะบ่ค่ะปกหวยกันเลี้ยง งั้นเจ้าเขาจะพักกันแง่งเนาะอืมหอมหวยหวย คิดฮอดบ้านหน้าเขาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาคิดฮอดคิดฮอด แต่ก็คือว่าแล้วเนาะ มาอยู่กับครอบครัว พี่ว่าเขาอดเอาใหญ่แล้ว บีมันกลับขึ้นมาได้ ไปไปไว้ในความทรงจำ กินข้าวแต่ละมื้อนี่หาแต่เรื่องมาเว้าเนาะเจ้าอือแม่น ก็คือว่าล่างดีนะ ยำลงไปคือดังควบควบไป <laughs> ไม่มีอิ่มไม่มีก็ นานไป กินข้าวไปเว้าไป เขาลงหลอดไปซะเด้อสั่นนะว่าเป็นหยังหรอ <laughs> แต่มามันคนมักปากมักว่าดอกพี่น้อง เขาประคายปากให้หรอก คนเงียบๆ ผ่านทางบ้านมันจะมา มันจะมาสไตล์ข่อยป้ายมือเจอจอดนี่เด้อพี่น้องเด้อ จะขับรถเร็วเด้อ หน้าบ้านข่อยบ่เฮ็ดทางลาดยางดอก ข่อยเฮ็ดทางคูขาไว้ เวลาผู้เจ้าผ่านหน้าบ้านข่อยผู้เจ้าสิบ่ได้ขับรถเร็วนะ <laughs> ข่อยต้องเฮ็ดทางคูขาคูขาไว้เพราะมาฮอดหน้าบ้านข่อยนะผู้เจ้าก็สิคึกคักคึกคักผู้เจ้าก็สิเหลียวเห็นป้ายเบญจมาสไตล์ก่อนโอ้ยจอดถามเล่ากันนะ <laughs> เขาก็เฮ็ดทางลาดยาง เจ้าก็สิแล่นลิดแล่นลิดไปเห็นข่อย อืม โอ้ยต้องเฮ็ดทางสีเนี่ยไว้ <laughs> อืมก็โดนว่ะ หลายนาทีแล้ว มาประคายตัดออกไปไหนได้พี่น้องเสียดายเสียดายคำเบา <laughs> เสียดายคำเบาได้บอกว่าพี่กับน้องเนาะจะมาประคายตัดออกอ่ะ เรื่องเป็นจะมากินจนอิ่มเลยพี่น้องเด้อผัดปลาหมึกเนาะ หนึ่งไก่ใบจะว่าใหม่เด้อ พากันมาลงคลิปอ่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายนะพี่น้องเนาะที่เพิ่นเบิ่งเบญจมาสไตล์ข่อยนะจ้ะ ฝากกดไลค์ กด subscribe บ่ต้องแค่หรอกพี่น้อง <laughs> เนื้อหาสาระไม่ได้กินข้าวซื่อๆนะ ติดตามเบญจมานี่เลยจ้ะเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้เพิ่นมาเบิ่งรับชมย้อนหลังกันได้เนาะแต่ละเวลาอันมีค่ามีค่าของผู้เจ้าเนาะ มาเบิ่งเบญจมาขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ